สวัสดีครับอยู่กับผม TT วันนี้เล่นซิลวานนาครับ ฮีโร่ที่ผมชอบมากที่สุด แล้วก็ ในทัวร์นาเมนต์ M2 นี่เขาจับมาเล่นแท้งกันนะ บางครั้งก็โดนแบนนะ วันนี้เราจะไปเลน EXP ครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้ ใคร ผมว่าเราน่าจะเจอกับกวีนิเวียนะ โอเคกวีนิเวียออกสมุดเวทครับ ถ้างั้นเราออกเกราะ <laughs> เกราะป้องกันเวทเย้ย เราต้องเจอกวีนิเวียครับ แน่นอนต้องเจอกวีนิเวียแน่นอน fighter ฝั่งเขาเป็นกวีนิเวีย ใจเย็นครับ ไม่ต้องรีบครับ เคลียร์เลนก่อนครับ ต้นเกม โอเคครับ พยายาม last minion ครับ ได้ตังค์65เหรียญ โอ้พยายามยัด last minion อ้าว ไม่ทัน ดูดิ ดูกวินเข้า last minion เห็นไหม อุ้ยเจ็บเหมือนกันนะ พยายามครับ สวยครับ อ้าว แย่ง buff กันนี่หว่า โอ้แซ็ก มันเป็น เวท มันเคลียร์เลนช้า เอาอะไรกวินอะไรกวิน stun ไปดิ ไม่โดน ผมพยายามจะไม่ใช้ skill นะ นี่อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ ต้องมาดิต้อง stun เลย ถอยครับไม่ไหว เอามาทำไม มาทำไม มาทำไม เจ็บไปดิ เราก็เจ็บเหมือนกัน <laughs> ซิลวาน่าเนี่ยต้นเกมมันมี damage นะ skill 2มี damage stun ไปดิ ไม่จำเป็นต้องออกของเวทก่อนก็ได้นะ เอากันก่อนก็ได้ มันมี damage แล้วเหมือนทามัสนั่นแหละ ทามัสมันมี damage ต้นเกมอ่ะ มันมีลาวา อ้าวโปโป้โดนอีกแล้ว เฟนีเล่นดีครับ น่าจะเล่นดีอยู่ เห็นค่าไปแล้ว2ไง อ้าวมันรอ โอเค นี่ กูมีชั้นล้างเว้ย เจอกวินเนี่ย แนะนำให้เอาชั้นล้างเข้ามานะเว้ย เพราะว่ามันจะได้กด เวลากวิน ulti กลับบ้านก่อนครับ ไปเติมเลือดแล้วก็ไปเติม mana เวลากวินกระโดดมา แล้วก็เปิด ulti แล้วก็จะได้กดชะล้าง เวลากระโดดมาเนี่ยอย่าเพิ่งเปิด ulti อย่าเพิ่งกดชะล้างนะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะใช้ ulti หรือเปล่า เราต้องรอให้เขาใช้ ulti ก่อน เราถึงกดชะล้าง โอเคครับกวินตรงนั้น เดี๋ยวเราเล่นแบบอยู่ในป่าดีกว่า แล้วก็ stun ตามด้วย skill 2เอ้ยไม่ทันว่ะ เอ้า ไอ้เชี่ยตัวปลอมนี่หว่า โอ้ย เล่นได้ดีได้ ใจเย็นครับ เราจะเล่นอยู่ในป่าแล้วก็ stun ครับ stun ตามด้วย skill 2เก็บ skill ไว้ครับ stun ไว้ดิไม่โดนว่ะ โอเคใจเย็นใจเย็น ลัด minion ครับ พยายามลัด minion ด้วย ใจเย็นครับใจเย็นครับตายนะตายนะ โอเคครับอุ้ยอุ้ยโดนนะเชียตันตีนะ มาดิมาดิตัวจริงไอ้เจี๊ย นี่ทำไมโฟกัส minion วะ ตายครับ ฉลาง น่าดีดูเลือดใครแรงกว่า <laughs> โอ้ย เกือบตายนะเรา ฮายาอยู่ไหนวะอ๋อฮายาตายนี่วะ ตีหลอดได้ไง กูวินเขาด่าเขาคุยกับใครอยู่ ผมเอาเกราะป้องกันเหรอ ไอ้กวินเขาบอกให้เอา item damage นี่ไง ใจเย็นครับ จอห์นสันมากับเวล โอเคครับ stun ตามด้วย skill 2หลบครับ เรามี skill หลบ พยายามอยู่ใกล้ minion ด้วยครับ เพื่อที่จะได้เวล นี่ครับรอ stun ครับ นี่มันก็ลัด minion เหมือนกันดีกว่า stun ไปเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ ระวังด้วยครับมีตัวหายโอเคจอห์นสัน พยายามดูแผนที่ตลอดครับ เพราะว่าจอห์นสันมันจะมา <laughs> ไม่รู้มาตอนไหนไม่รู้กลัวมากเลย อีกสาเหตุหนึ่งที่ผมเอาฉลางมาก็เพราะว่าจอห์นสันนี่แหละ กวีนด้วยแล้วก็มีจอห์นสันด้วย
Abyssal demons, you are doomed to perish.
กวีนไปช่วยเลนกลางนะเมื่อกี้เห็นพยายามดูแผนที่ตลอดครับ ผมกลัวเขากระโดดมาโอเคครับ แอบอยู่ในป่าครับเราจะเล่นแบบนี้แหละครับแอบอยู่ในป่า stun แล้วก็ skill 2
Launch attack! The Lord of
ฮายาครับได้ไหมฮายา
stands with us.
สวยครับฮายาได้ stun เลย skill 2หลบเฮ้ยเราไม่ทันว่ะ เอาจะเอาไหมจะเอาไหม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอเคครับ หลบอยู่ในป่านะ เลนบนมีปัญหาตลอดเลย สวยครับพายาเล่นดีสตันเลย มันจะโดดมาเห็นไหมเรามี skill หลบได้
Launch attack.
เพนนี้เขาไม่ใช่เพนนี้กวินเขาจะเล่นอย่างนี้แหละ จะกระโดด ได้อยู่นะ ulti ปุ๊บได้เลย เรามีชั้นล้างอยู่ เฮ้ยไม่โดนว่ะ ตันกันเลย หลบครับ เป็นไง <laughs> ใจเย็นครับเฮ้ยกวินอยู่ตรงนี้โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ยฉลางเลยหนีได้หนีครับ สตันเลย หนีได้หนีครับหนีได้หนี สองตัวไม่ไหวครับสองตัว เพราะว่าจอห์นสันมันมี skill stun แล้วก็ผมก็ใช้ชะล้างไปแล้ว โอเคครับกวินตรงนี้ อย่าห้าวนะครับเพราะว่าเราไม่มี ชะล้าง พยายามเคลียร์เลนครับผมครับเคลียร์เลนอยู่ในป้อม สวยครับแลกคาจอห์นสันได้ แลกด้วยฟรังโก้ครับ อ้าวหายาตาย ว้าวไปดิ ตัวจริง เอาไหมเอาไหม สวยครับโปโป้ฆ่าเฟนี้ได้ฆ่ายังไงวะ โปโป้ตาย
Our turret has been destroyed.
Stun ไว้ดิ ใจเย็นครับใจเย็นมองไม่เห็นเมื่อกี้ ulti ได้นะแต่ว่ามองไม่เห็นเขา หลบอยู่ในป่า ไอ้ป้อมเราแตกแล้วนี่หว่า สองป้อม stun ไว้ดิ หลบครับนี่ step ของกวินเวียครับผมโอ้ เขาต้องโดดมาแน่นอน ถ้าโดดไวเนี่ยบางครั้งเราก็หลบไม่ได้นะหลบไม่ทัน อยากจะช่วยเลนกลางจังเลยนะ แต่ว่า ผมอยากจะไปช่วยเลนกลางนะแต่ว่าก็วินมันอยู่เนี่ยแต่คู่ต่อสู้ในเลนของเราเนี่ยยังอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาหลบไม่ได้ โอเคครับชลาครับ อุ้ยหนีได้ว่ะ พยาตายว่ะ ถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ในเลนของเราเนี่ยยังอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าถ้าเราไปช่วยเนี่ยเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิผมมีอันตีนะ ติว่าว <laughs> อันติว่าวเลย เหี้ย เสียดายอันติอ่ะ ผมจะออกของแค่2ชิ้นนะที่เหลือจะเป็น เกราะ defense เกราะป้องกันหมดเลย stun นะ stun นะกู stun แน่นอน มันเข้ามากู stun แน่นอนโอเคครับ หายาบอกให้โจมตีป้อม ถ้ากวินอยู่ตรงนี้เราก็ต้องอยู่ตรงนี้นะเว้ย เพราะว่าถ้าเราไปช่วยเลนกลางนะกวินมันจะดันป้อมฟรีเลย ทีนี้เราก็จะเสียป้อม เอ้าเขาเอาเต่าอ่ะ โอเคได้นะกวินนะได้นะได้นะได้นะ สวยครับพังโก้ เฮ้ยตัวมีตัวใจเย็นสวยครับแปลงร่างทันทีเลย ตาย เอาแทงนี่แหละน่าจะตายสวยครับ อุ้ยโอ้โหถ้ามี flicker นะผมไปแล้วโอ้โหพังโก้ก็ดึงไม่โดน เวลเมื่อกี้โอ้โหนิดเดียว ไม่ได้ ได้ไหมฮายา โอ้โห ไปไกลจังฮายาไอ้นี่มันบินได้ฮะ และฮายา ulti พาฮายาเข้าป้อมเลย สวยครับเรา double ฟรี ได้อยู่นะได้อยู่ไหน อีกป้อมหนึ่ง อ้าวแซกตาย โอเคไป เหมือนจอห์นสันจะมานะ โอเคครับเอาจอห์นสันเดินมานึกว่าใช้ ulti ในทัวร์นาเมนต์เขานิยมใช้ซิลวาน่าเป็นแทงนะเอามานานหมดแล้ว
The light shall be my sword.
แต่ในฝั่งยุโรปเขา ไม่ยอมให้ผมเล่นเป็นแท้งอ่ะ คืออาชีพแท้งต้องเอาแท้งเลยนะ ซิลวาน่าเล่นเป็นแท้งไม่ได้เลยฝั่งยุโรปเขาไม่ยอมอ่ะ ผมบอกว่าจะเล่นซิลวาน่าแท้งเขาว่า useless คือไร้ประโยชน์ <laughs> ซิลวาน่าแท้งไร้ประโยชน์ผมเคยนะครั้งหนึ่งใช้ สวยครับ stun ไปเลยโอ้ชาล้างนี่ว่ะ เฮ้ยจอนมาจอนมา ถอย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 แมว เฮ้ยลูกบอล ดีโอ้ย ulti อูโน่ ดีนะที่ sorry เลย ดีนะที่ flicker อีโปโป้ flicker ไป สั่นไว้ไป มีปัญหา
Launch attack. If you want peace,
เล่นซิวาน่า fighter กับซิวาน่า offlane ครับ สวยครับโอ้โหยอม flicker เข้าไปได้ว่าตายครับสวยครับ ได้อยู่ เขามีชั้นล้างว่ะ บอก ulti ผมชั้นล้างเลยเมื่อกี้ ถูกชั้นล้าง อ้าววอโป้ stun ช่วยครับไม่ทันว่ะ โอเคนี่ เอาเลยเอาเลยในป้อมมาเลย
Our turret is under attack.
ที่ผมเอาปีกเนี่ยปีกเอามาป้องกันเฟนีนี่แหละ ผมจะลองวัดดูว่าเฟนี เขาเด้า ไม่ใช่เด้าเลยเขาบินมาแล้วผมจะใช้ skill 2ดูว่าใครจะโหดกว่ากันปีกราชินีเนี่ยสีแดงปีกราชินีสีแดงเนี่ย ดูด้วยว่าใครจะโดนเลือดแรงกว่ากัน <laughs> ระหว่างซิลวาน่ากับเฟนี <laughs> ผมยอมจะอยู่ใกล้กำแพงเลยให้ดู โอเคครับสวยครับ เรียบร้อย มาแล้วครับเซนีตายนะ มันจะไปไหน ตายเรียบร้อยครับฆ่าไม่หยุดฆ่าไปสี่แล้ว สวยครับ สตัน จะหนีไปไหนล่ะ จอห์นสันจะฆ่ายายได้ เต่าไม่ใช่เต่าสิ หลอด
I will defend
เดี๋ยวเราไปช่วยหลอดดีกว่า
Empire to the death.
คือฝั่งยุโรปเนี่ยเขาไม่นิยมใช้นักสู้เป็นแท้งนะเว้ย ผมเคยลองแล้ว ใช้ จอเฮดบอกว่าจอเฮดจะเป็นแท้งแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า useless คือ ได้ประโยชน์จอเฮดได้ประโยชน์เพราะว่าจอเฮดฝั่งยุโรปเขาเล่นเป็นตัวฟาร์มป่าเว้ย เขานิยมเล่นเป็นตัวฟาร์มป่า meta ยุโรปจอเฮดตัวฟาร์มป่าเว้ย นักสู้มาเป็นแท้งนี่ไม่ได้เลย เขาบอกว่า useless คือได้ประโยชน์ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ในฝั่งเขาไม่ได้ดูฝั่งอินโดเล่นไงถ้าเขาดูก็เขาตาม meta อินโดด้วย meta อินโดฟิลิปปินส์พวกเนี้ย ซิลวาน่าเล่นแทงเว้ยมันได้อยู่นะเพราะว่าซิลวาน่า skill หนึ่งมัน stun skill ulti มันจับได้มันเหมือนแทงเลยนะ stun แล้วก็จับได้เหมือนคุฟราไง skill หนึ่ง stun skill สองก็ตัดจังหวะศัตรูขัดจังหวะเขาเรียกว่าตัดจังหวะศัตรู skill ulti ก็จับศัตรูได้เหมือนแทงเลยนะซิลวาน่าเนี่ย โอเคครับเราเคลียร์เลนล่างครับ หลอดไปเลนกลางเราก็เคลียร์เลนล่างเพราะว่าเราจะได้ป้อมเลนล่างด้วยไง โอเคครับใจเย็นครับเดี๋ยวใช้ ulti เราใช้ ulti ยัดเข้าไปในป้อมเลยทีเดียว หลอดมันจะตายแล้วหลอดตายแล้ว โอเคครับใจเย็นครับ โจมตีครับเพื่อน ulti แม่งแล้วครับมันจะตีไวครับเวลาใช้ ulti เรียบร้อย เฮ้ย ไปโซโล่นี่มันขึ้นยากชิบหาย เป็นไรไม่รู้ ดูดิ6คะแนน ขึ้น17คะแนนบวก11เหี้ย